การ dca เนี่ยเบิร์ตจริงๆแล้วมันมีมันมีปัญหาอยู่ข้อหนึ่งที่พี่ค้นพบกับคนที่ dca เยอะๆ หลักๆเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่ทำ dca เนี่ยครับเห็นด้วยว่าแบบ dca ไปเรื่อยๆหุ้นลงก็ซื้อได้เยอะหุ้นแพงก็ซื้อได้น้อยหน่อยไม่เป็นไร ปัญหาจริงๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนที่ราคาหุ้นอะลงหนักมากๆ ยกตัวอย่างเช่น ราคาหุ้นตัวเนี้ยลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว สมมุติว่าทั้งตลาดหุ้นนะไม่มีใครเขาลงกันเลยแต่มีเขาลงอยู่คนเดียว เรายังกล้า dca อยู่หรือเปล่า ปัญหาคืออย่างนี้คนที่ dca เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักเป็นมือใหม่ในการลงทุนสองคือรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มีเวลามากพอแหละที่จะไปแบบศึกษาหุ้นเยอะๆพอเราเป็นมือใหม่พอเราไม่มีเวลาศึกษาหุ้นเยอะๆความเข้าใจในตลาดหุ้น ความเข้าใจในธุรกิจตัวนั้นน่ะมักจะไม่สูง พอเราเข้าใจหุ้นไม่สูงมากราคาหุ้นมันลงเยอะๆเนี่ยเรามีความกังวลเกิดขึ้นไหมตอนที่มันลง
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเรายังทำใจ dca ได้อยู่นะพอเรานึกภาพตามพี่ว่าราคาหุ้นมันลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะยังกล้าอยู่ไหมมันก็จะมีปัญหาข้อนี้ได้สมมติว่าเราทำใจได้เราซื้อไปแต่ปรากฏว่าหุ้นเนี้ยพื้นฐานมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะการ dca เนี่ยคอนเซปต์มันดี แต่ว่าปัญหาคือการเลือกหุ้นเองเนี่ยมันก็ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจมากพอสมควร